คุณผู้ชมขามาดูหน้าตาคนถูกหวยกันค่ะ ล่าสุดนะคะพ่อกานต์ชัยลงคลิปไว้ดิฉันเห็นแล้วดิฉันอิจฉาก็อิจฉา ยินดีก็ยินดี นะคะ
เลข36
อีหลีออก 36
1,000นี่ละ อีหลี
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะออก36แล้วจริงๆ ทุกคนแบบ
แต่ว่าซื้อแต่360 36
คือฮาคึกคัก
โอ้ย ไหนไหนเอามาดูหน่อย
ไหน36ดูสิดูสิแทบช็อก36 3 3 6
ป้าข่อยฟันขาดเด้อ แทบช็อกแล้ว ป้า
โอ้ยทุกค
แทบสิไหลสดแล้วบาดนี้
น
ไหลสดแล้วบาดนี้ ป้าได้พันได้พัน ตอบ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพแห่งความสุขค่ะกอไก่ 3360จารึกไว้ในตำนานค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่น้อง 30ก็ ออก 60 ก็ออก
โอ้โหแสดงความยินดีกับพ่อการชัยด้วยแล้วก็ดิฉันได้ลองไล่อ่านคอมเมนต์แล้วเมื่อกี้หลายๆคนถูกกัน500คูณ500บ้าง100คูณ100บ้าง1,000คูณ1,000 บ้าง
เมื่อนา 33 คอยไปเล่นนี่แหม 360นี่แหม
คนได้กันเยอะมากเลย36มาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะตอนนี้
อันนี้เพิ่น มากก็ มา เหลือ3
ดิฉันเห็นแล้วดิฉันรู้สึกดีใจค่ะที่
จริงเหรอ
คนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน
แต่ว่าเจ็ด
ต่างมีความสุขกับเลขของอีหลา
ไปนะ
ทุกคนค่ะภาพนี้มันยืนยันอะไรได้บ้างทุกคน
ถึก
ยายไรอยู่แล้ว
นี่
อยู่
ดิทุกคนภาพนี้มันยืนยันอะไรได้บ้าง
ถ้าดวง
ดิฉัน ขออนุญาตเล่าและสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในมุมของเราและสิ่งที่เราเห็นเนาะ ทุกคนรักอุ๋งอิ๋งเลยอะ บางคนมักจะบอกว่า คนในสาวน้อยอะ ไม่ได้รักอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า อุ๋งอิ๋งคือมาทำให้วงดังแล้วหลายๆคนอะไม่ชอบหรือว่า ไม่โอเคกับน้องอุ๋งอิ๋งหรือเปล่านี่คือภาพแห่งความสุขค่ะที่มันการันตีได้เลยว่าทุกคนต่างยินดีค่ะแล้วก็อยากให้มีอุ๋งอิ๋งเพราะทุกคนจะได้รวยและชีวิตดีขึ้นเพราะอุ๋งอิ๋งนอกเหนือจากงานที่เพิ่มขึ้นนอกจากผู้สนับสนุนที่มาเพิ่มขึ้นเป็นบริษัทมหาชนระดับหมื่นล้านมาสนับสนุนวงหมอลำธรรมดาธรรมดาของเราแล้วอ่ะ ทุกวันนี้ชีวิตมันไม่ธรรมดาแล้วค่ะเพราะอะไรเพราะว่ามีเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าอุ๋งอิ๋งรัตนพรเข้ามาอยู่ในชีวิตแล้วทุกคนต่างก็ มีความสุขค่ะแล้วทำให้ทุกคนร่ำรวยทั้งเงินร่ำรวยทั้งงานมีชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยความ local บ้านๆของทุกคนเนี่ยทุกคนเป็นยูทูบเบอร์ค่ะทุก คนลองนึกสิว่าคุณจะไปที่ไหนได้บ้างที่จะมีคนหยิบโทรศัพท์มือถือมาเพื่อที่จะถ่ายแบบเนี้ยแล้วทุกคนคือยูทูบเบอร์หมดใครลงคอนเทนต์ไปก็มีคนดู นี่คือ ชีวิตค่ะที่เกิดขึ้นจริงๆในเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะมันคือพื้นที่แห่งดิฉันอยากจะพูดว่ามันคือพื้นที่แห่งความฝันของใครหลายๆคนที่อยากใช้ชีวิตใกล้บ้านแล้วชื่นชอบในความเป็นหมอลำจังเลยว่า พวกคุณอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องมากเลยอะ หวย36เนี่ยคือเป็นหวยที่บอกเลยว่าทำให้เราใจฟูแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้สะท้อนอะไรได้บ้าง มันสะท้อนสิ่งที่ดิฉันพูดมาแล้วว่า ทุกคนรักอุ๋งอิ๋งค่ะ แล้วก็เลิกคิดว่าทุกคนไม่รักอุ๋งอิ๋งแล้วทุกคนที่นั้นรักอุ๋งอิ๋งแล้วทุกคนไม่ได้อิจฉาอุ๋งอิ๋งอ่ะเพราะการมีอุ๋งอิ๋งทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแล้ว ทุกๆอย่างก็ดีขึ้นตื่นเต้นกันหมดทุกคนเลยอะไรเงี้ยนี่เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่การันตีได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือหมอลำที่มีความสุขที่สุดละกันเราพูดคำว่าหมอลำยืนหนึ่งกันมาแล้วเยอะแล้วเนาะณตอนนี้ดูเป็นหมอลำที่มีความสุขที่สุด เพราะรวยทั้งเงินรวยทั้งงานรวยทั้งความสุขนะคะน่าจะเป็นช่วงเวลาทองที่หลายๆคนต่างก็ยินดีค่ะแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นณชั่วโมงนี้ อยากจะบอกกับทุกๆคนว่านี่สำหรับเราแล้วเรารู้สึกดีใจมากเนาะ แล้วก็อยากจะบอกว่าหวย36เนี่ยนอกเหนือจากที่มันทำให้ พี่น้องทุกๆคนได้เย้ ฉันถูกหวยฉันถูกหวยฉันถูกหวยสิ่งนี้บอกอะไรกับเราบ้าง มันบอกอะไรได้หลายๆอย่างมากๆเหตุผลต่างๆที่ที่ฉันพูดมาเกือบ5นาที ตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะทำให้คุณตกหลุมรักสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มากยิ่งขึ้นในฐานะคำพูดของดิฉันเองนะ แต่ ตอนนี้อยู่ในช่วงป้ายยาค่ะอยากรับแฟนคลับเพิ่ม อยากให้มาลองเป็นแฟนคลับสาวน้อยด้วยกันแล้วคุณก็จะรู้ว่าใจมันฟูจริงๆนะ ลองมาเป็นดูเชื่อว่าเดี๋ยวทุกๆคนพ่อฮักแม่ฮักหลายๆที่ที่ตกหลุมรักอุ๋งอิ๋งแล้วซื้อหวยตามอุ๋งอิ๋งค่ะพูดตรงๆนอกเหนือจากถูกหวยกันแล้ว ตอนนี้ทุกๆคนก็ต่างยินดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็เชื่อว่ามันเลยไม่แปลกเลยค่ะถ้าวันหนึ่งคุณจะเห็นอุ๋งอิ๋งได้มาลัยเยอะขนาดนั้น มันไม่แปลกเลยค่ะถ้าวันหนึ่งคุณจะเห็นว่าสาวน้อย มีผู้สนับสนุนใหญ่ๆระดับประเทศ มันไม่แปลกเลยค่ะว่าทำไมสาวน้อยไปแข่งหมอลำไอดอลเราได้ที่หนึ่ง มันไม่แปลกเลยค่ะที่คิวเขาเต็มไป อีกปี2ปีจนทุกวันนี้ต้องทำสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นมาเพื่อที่จะรับงานในรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น นี่เลยเป็นสิ่งเหตุผลบางส่วนที่ดิฉันอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะว่า 36 เนี้ยมันสะท้อนอะไรได้บ้าง และการถูกหวยครั้งนี้ไม่ใช่ความสุขแรกของพวกเขา แต่ว่าจากการถูกหวยครั้งนี้ ถือว่าเป็นการถูกหวยในครั้งที่พวกเราต่างร่วมดีใจกันด้วยเนาะเพราะมันอยู่ในช่วงเทศกาลวันสำคัญของน้องนั่นก็คือ วันเกิดเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมา พ่อฮักแม่ฮักต่างเดินทางไปหาอุ๋งอิ๋งค่ะ แล้ววันนั้นน่ะ ถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูนะ คนมาขายหวยเยอะมากดิฉันคิดว่าตลาดหลักทรัพย์ พ่อค้าแม่ค้าที่รู้ว่ามีงานที่บ้านอุ๋งอิ๋ง ก็หิ้วแผงลอตเตอรี่มาค่ะ เพื่อที่จะมาขายให้เหล่าแฟนคลับที่มาร่วมงานในวันนั้น ซึ่งทุกคนก็ได้เลขกันกลับไปต่างๆนานานู่นนี่นั่น มันเลยทำให้รู้ว่า นอกเหนือจากเขาทำให้แฟนคลับถูกหวยแล้ว สร้างความสุขให้ทุกคนแล้ว เขายังสร้างอาชีพให้กับคนพื้นที่บ้านหนองคูตรงนั้นได้มีอาชีพอย่างการขายลอตเตอรี่อีกด้วย นี่คือสิ่งสำคัญค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้อยากจะมา blame ใคร ไม่ได้อยากจะบอกว่าหมอลำวงอื่นไม่ดีหรือเปล่า แค่อยากจะบอกว่านี่คือความสุขของการได้ติดตามอุ๋งอิ๋งรัตนาพรกับโปรเจกต์ 365 วันกับรัตนาพรที่ดิฉันทำขึ้นมา พูดในมุมคนทำคอนเทนต์ของดิฉันบ้างนะ ทำไมถึงทำอุ๋งอิ๋งได้ทุกวันแล้วก็ตลอดเวลาแล้วมีไฟในการลุกขึ้นมาทำ ก็เพราะว่าเหตุการณ์มันน่าทำเนี่ย หวยออกตอน4 จะ 4 โมง 3 โมงครึ่ง เลขออกไล่ไล่ไล่คนแห่โพสต์หน้าเฟซอุ๋งอิ๋ง ดิฉันก็มีความสุข ดิฉันก็มีพลังในการทำคอนเทนต์เช่นกัน คนมาดูดิฉันก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนมาพิมพ์ในช่องเราอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เราเติมไฟในการทำคอนเทนต์ด้วยอีกนะคะ ฝากบอกทุกๆคนค่ะว่าร่วมแสดงความยินดีนะคะ ใครถูกเท่าไหร่กี่บาทเป็นค่าขนม หรือบางคนถูกจนสร้างบ้านได้ ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครพอที่จะแบบเปย์มาลัยหนูได้ก็เปย์กันได้นะ ส่งเป็น Super Chat Super Sticker หรือจะลงจะส่งเป็น Donate Support ในช่องที่สุด Official ก็สามารถทำได้เดี๋ยวหนูแปะลิงก์เป็น Donate Support ไว้ด้านล่าง ไม่ใช่การเปย์มาลัยให้อุ๋งอิ๋งนะ บอกไว้ก่อนเพราะว่าเคยดราม่าไปแล้วนะคะ นี่คือ Donate Support นะ เพื่อมาเป็นการสินน้ำใจในการอ่านข่าว หรือว่าไปซื้อกาแฟให้หนูก็ได้เอาเป็นค่ากาแฟนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ See you บ๊ายบาย.